สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับ Grand Theft Auto Online ใน part ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กันแล้วนะครับสำหรับคราวนี้ผมก็จะมาแต่งรถที่เพื่อนๆหลายคนขอเข้ามามากมาย แล้วก็ขอเข้ามานานแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันดี ผมเลยจะมาแต่งให้ดูกัน และรถที่ผมจะมาแต่งในวันนี้ก็คือ อยู่ใน Legendary นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาสักเล็กน้อย เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา ผมจำได้ว่าราคารถอยู่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น นี่นะครับก็คือคันนี้นี่เองวอคค่านะครับ ถ้าผมอ่านไม่ผิดใช่ไหม สองแสนสี่หมื่น โอ้โห สีส้มก็ดูสวยอยู่แล้วนะครับ สีเดิมๆเลย เพราะฉะนั้นผมขอเลือกสีแดงแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สีส้มสวย แต่เลือกสีแดงซะงั้น โอเค มา สั่งมาที่อพาร์ตเมนต์นี้เลย อ้าว ดูเหมือนว่าอพาร์ตเมนต์จะเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนอพาร์ตเมนต์มาอพาร์ตเมนต์นี้ละกัน โอเคนะครับสำหรับ part นี้ผมก็มาเปิดตัวอยู่ที่ริมชายหาดนะครับ ไม่ใช่ริมชายหาดดิ มันอยู่บนสะพานนะครับ แต่ก็ริมชายหาดนั่นแหละ ก็แล้วแต่จะเรียกกัน โอเค แหมอะไรเนี่ย เอาเลยครับ แถวนี้มีคนเพ่นพ่านชุกชุม เดี๋ยวเรามาฝึกกระบวนท่าหน่อยละกัน พี่พี่ผมจะโชว์กระบวนท่า <laughs> เป็นยังไงล่ะ โอ้โห ไม่ตายด้วย แหมอะไรเจ๊ เจ๊มองอะไรเจ๊ จัดไป <laughs> นี่ จัดไปศอกศอกเต็มเต็มอะไรพี่ หลับดิ หลับดิ มาลุกขึ้นมา ยังไงหุยโอ้โหหลบทัน หลบทัน ผมฝึกกระบวนท่ามาใหม่ นี่ จัดไป ถีบ ถึงกับรับ ถึงกับรับแม่ เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับผมเหรอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้านนี้อะไรเนี่ย ร้านฮัทดอกใช่ไหม ร้านฮัทดอก แต่ไม่มีคนขาย ไม่มีคนขายแล้วยังไง ก็ต้องล้างสิครับ <laughs> แม่ล้างซะสะอาดเชียว มีใคร มีใครกล้าหืออีกไหม ข้างหน้าเจออีกร้านนะฮะ ไม่มีคนขาย ไม่มีคนขายแล้วยังไง จัดไป ร้านนี้อีกหนึ่งร้าน นี่ <laughs> โอ้โห แม่ผู้คนชุกชุมนะครับ นี่ รับไปสิ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ตำรวจมา ขอหนีตำรวจแป๊บ คุณตำรวจคุณตำรวจอย่ามาหาผม ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมแค่ทำความสะอาดร้าน ทำความสะอาดร้านนะครับ ก็คือ ร้างนั่นเอง <laughs> แหมมุกอะไร มุกไม่หาพาเครียด เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจมา คุณตำรวจมา เราจะหายทันไหม มาดูกัน ใจเย็นพี่ ใจเย็น อย่าเพิ่งมา เฮ้ยดาวรีบๆหายดิ อุ้ยอุ้ยตำรวจมา ตำรวจมาวิ่งหนีก่อนแป๊บ โอ้โห ทันการพอดีครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้ รถเราก็น่าจะมา ส่งแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมขอโทร หาเบอร์นี้กันดูก่อนแล้วกัน
That ain't gonna work. I can't bring it right now.
อ๋อ ยังไม่ได้นะครับ เราจะต้องไป บนฝั่งก่อน เราอยู่บนนี้เราสั่งรถมาตรงนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยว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 หาทางลงแป๊บ หาทางลงก่อน โอเค เอาเลยครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ริมชายหาดของจริงแล้วคราวนี้ อยู่กับ เย็ดเค นี่มันสายย่อ โอ้โห เพิ่งเคยเจอ เอาเลยครับ ตอนนี้ เราก็น่าจะโทรเรียกรถของเราได้แล้ว เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะโทรได้หรือเปล่า
You calling for some wheels?
จัดมาครับ
I'm Johnny on the spot.
จัดไป
I'll hook you up.
วอคค่า หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า
I'll bring it to you.
แลมโบกินี่ นั่นเองนะครับ ที่หลายๆคนรู้จัก ตอนนี้ก็ รอรถมาส่ง โอ้โห มาส่งเร็วจริง เอาเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ ในเมื่อเราปาร์ตี้กันแบบนี้ อ้าว เดี๋ยว ระเบิด อ้าว ดูเหมือนว่าผมจะทำระเบิดตก ระเบิดตกอยู่กลางวง เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแหละ ขอเก็บมาก่อน จัดไปครับ พี่ แม่รู้สึกว่าช่วงนี้ หิวผลไม้ไหมพี่ จัดไปครับน้อยหน่าลูกหนึ่ง <laughs> จัดไปครับ เอายืนนิ่ง ยืนนิ่ง <laughs> เรียบร้อย โอ้โห ติดหนึ่งดาวเลย คุณผู้ชม แม่ไม่น่าเล่น เอาเลยครับ จัดไป แลมโบกินี่ของเรา สีแดงอ้อแต่ตอนนี้มองไม่เป็นสีแดงละ โอเค ผมก็มาร์คแผนที่ไว้แล้วนะครับ เราก็จะมาร้านนี้นั่นเอง เพราะว่าผมยังไม่เคยไปเหมือนกัน เป็นร้านใหม่ด้วย เดี๋ยวเราจะลองไปดู ไปเปิดประสบการณ์ใหม่กัน แต่งรถนอกเมืองกันอีกแล้ว อ๋อ อันนี้เราขับแบบเดิมๆอยู่นะครับ เครื่องเดิมเลยอะไรเดิมหมดทุกอย่าง ยังไม่ได้แต่ง ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ เป็นรถแบบ ขับชิวๆนะครับ ขับไปซื้อข้าวแกงอะไรประมาณนี้ เฮ้ยเสาเสาโอ้โห เกือบชนครับคุณผู้ชม แม่ ขับสบายๆนะฮะรถคันนี้ แต่ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่า ถ้าแต่งเต็มมาแล้วแต่งแบบฟูลนะครับจะเร็วและแรงแค่ไหน ต้องมารอดูกันอีกที ตอนนี้ โอเคนะครับหนีตำรวจทันแล้ว เราก็จะต้องไป ร้านแต่งนะครับพร้อมที่จะ modify รถคันนี้แล้ว แลมโบกินี่มาแล้ว เลี้ยวไหนเลี้ยวไหนเลี้ยวขวานี่นะครับ จัดไปเลยคุณผู้ชม ช่วงนี้ก็แต่งกันแบบ ที ที นะครับ มากับเสียไม่ต้องกลัว ตอนนี้มีเงินอยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะฮะโอเค พอแต่งแน่นอน มาแล้วครับผมโอ้โห ถึงเร็วทันใจเหลือเกิน กับ แลมโบกินี่ นะครับสวยงามสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์นะครับ จัดไปครับ armor ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ห้าหมื่น แพงใช่ย่อย อันนี้คือ เป็น roll bar นะครับเป็น roll bar ข้างในรถ เวลารถคว่ำอะไรก็จะ safety ได้ค่อนข้างจะเยอะ จัดไปครับเบรกต้องเป็นเบรกแบบรถซิ่ง Engine Level สี่ สามหมื่นสามพัน อันนี้เป็นท่อนะครับโอ้โห ผมว่าท่อเดิมโอเคสุดละ มาที่กระโปรงหน้ารถนะครับเป็นคาร์บอน จัดไปครับเราเอาอยู่แล้ว
Is fresh to death.
เสียงแต่ เราแต่งเสียงแต่กันเลยละกันนะครับสำหรับ part นี้ เอาแบบไหนดี เลือกไม่ถูกเหมือนกัน เสียงแต่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทำให้ผมแบบเลือกยากเหมือนกัน <laughs> เลือกยากมาก โอเคเอาแบบถูกๆไปก่อนแล้วกัน
Have some fun with that.
หมื่นสอง ไฟครับไฟซีนอน เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ไฟใต้ท้อง สามหมื่น แล้วก็ค่อยมาเลือกสีกันอีกที อันนี้ก็น่าจะเป็นป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนเราเอาหกร้อยอยู่แล้ว เอาละครับ มาที่ไฮไลท์กันแล้ว นี่แหละ มาที่สีด้านกันก่อน เฮ้ย ไม่ใช่สีด้านดิ นี่สีด้านอยู่นี่ สำหรับ แลมโบกินี่ คันนี้นะครับ ผมคิดว่าจะแต่งเป็นสีด้าน แต่จะแต่งเป็นสีอะไรดี โอ้โห สีดำก็โอเคอยู่นะครับ เป็นม้ามืดไง ม้าดำ ม้าดำ อันนี้สีเกรย์ สีเทา โอเคอยู่ โอ้ย ยิ่งสีน้ำเงินยิ่งสวย โอ้โห ยิ่งสีแดงอีก แม่สีแดงแรงฤทธิ์ โอเค จัดไปครับ สีแดงแบบสีด้าน อันนี้ โอ้โห แม่สัญลักษณ์แก๊งนะครับ ติดหน้ากระโปรงเลย ไม่เอา ไม่สวย ขายได้ สองแสนหนึ่ง อันนี้สปอยเลอร์นะจ๊ะ สปอยเลอร์เอาอันไหนดี หลายๆคนก็น่าจะอยากให้ผมแต่งอันสุดท้ายอยู่แล้ว จัดไปครับ หมื่นดึง เต็มเต็มโหลด เราต้องโหลดให้สุด แล้วก็มาที่ระบบเกียร์ ระบบเกียร์แบบรถซิ่ง รถแข่งในสนามอะไรประมาณนี้ เทอร์โบ ห้าหมื่น ล้อนะจ๊ะ ล้อ high-end ว้า เอาล้อแบบไหนดี ล้อแบบไหนสวย โอ้โอ โอ้โอ แบบไหนดีครับ คุณผู้ชม อันนี้ก็ไม่ธรรมดา อันนี้ก็เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวก่อนหน้ามาเลือกที่อันล่าง อันล่างนี่แต่งฟรีด้วย ยังยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่ มาดูที่สปอร์ต ล้อสปอร์ต โอ้ ไม่สวยเลย ล้อพวกนี้ไม่ไหวไม่ไหว เออ อันนี้ยังไง อันนี้ล่ะ ไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นขอเลือก high-end แล้วกัน high-end อันนี้ไม่ค่อยสวย อันนี้ยังไง อันนี้แล้วกันนะครับ โอเค สองหมื่น สาม
All about making a statement.
มาที่อันนี้เป็นสีขอบล้อนะครับ สีขอบล้อนี่ยังไงดี สีแดงต้องคู่กับสีอะไร โอ้ สีแดงเหลือง ยังยังมันจะเด่นไปนะครับ ล้อจะเด่นไป สีแดง อืม ยังไงดี สีแดงก็เอาแดงแล้วกันนะครับ จัดไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ต้องมีตัวหนังสือตรงล้อด้วย เพื่อความสวยงาม กันกระสุนอีก สองหมื่นห้า พัน
Really screws with the cops' heads.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เงินเกือบหมด มาที่สโมกนะครับ เงินเกือบหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือเงินอยู่หมื่นสี่ ไหนบอกพอ ไหนบอกพอแต่ง เดี๋ยวขอมาแต่งอันนี้ก่อนโอเค ไฟใต้ท้อง ไฟใต้ท้องสีบูเลยครับคุณผู้ชม หกพัน เรายังเหลือแต่งอะไร ล้อนะครับล้อล้อ นี่ สีควัน เราเหลือเงินอยู่ แปดพัน เพราะฉะนั้นนี่แหละจัดไป ห้าพัน นะครับเป็นควันสีดำแล้วก็ window window เฉียดฉิว เอาแบบ dark smoke ไปก่อนไม่พอด้วย <laughs> แหมอีกนิดเดียวก็ไม่ให้ อะไรกันเนี่ยงั้นขอแต่ง พันห้าร้อย ไปก่อนแล้วกัน แหม โอเคครับจัดไป ว้า มาแล้ว ดีนะที่เราแบบ แต่งไฟใต้ท้องได้ก่อน เอาเลยครับ เดี๋ยวเราจะไป test ความเร็วแรงของคันนี้กัน เดี๋ยวขอหาทางก่อน อ้าว ในเมื่อเรามาแถวๆนี้เราเข้าสนามบินกันเลยจะเป็นอะไรไป จัดไปครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวสนามบินมันมาทางนี้เหรอ เฮ้ยโอ้โห เกือบชน ว้าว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  แรงอยู่แรงอยู่ แต่งแบบ full นะครับ full engine มาแล้ว แรงเอาเรื่องนะครับ ค่อนข้างจะโอเคเลย ไม่ได้แย่อะไรมากมายโอ้โหโอ้โห แม่ ขวางทางเดี๋ยว สีถลอกไหมถลอกนิดนึง ใช่ไหมเดี๋ยวมองอะไรไม่เห็นเลย มาจ้าสนามบินจ้าสนามบินอยู่ไหน ขอเทสในสนามบินกันหน่อยแล้วกันสำหรับวันนี้ จัดไปเลยครับคุณผู้ชม โอ้โอทางลงทางลงขอหาทางลงแป๊บ เดี๋ยวเราจะลงแบบ พิเศษกันเลยนี่ <laughs> ลงตรงนี้ไปเลยแล้วกัน นะฮะจัดไป สีถลอกแน่นอน เอาละ แล้วก็ กลับหลังนะครับกลับหลัง เราจะกระโดดเข้าทางนี้เลย มาดูซิว่าจะข้ามไหม แหมระดับนี้ก็ต้องข้ามอยู่แล้วโอ้โห โอ้โหสุดยอด แม่ stunt jump fail ซะงั้น อุตส่าห์มาแบบสวยงามแล้วแท้ๆเดี๋ยวเราจะไปเริ่มตั้งแต่ นู่นเลย สุดริมทาง เอาเลยครับเอาเลยครับ ตั้งแต่ไหนดีตั้งแต่ไหนดีนี่แหละตรงนี้แหละ โอเค รอชิดครับรอชิดนั่นแหละ ขอ burn ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เอาละ เดี๋ยวผม ขอลงแล้วก็ขึ้นฟังเสียงรถกันดูหน่อยแล้วกันเวลาสตาร์ทเสียงจะนุ่มแค่ไหนนะครับ โอ้โห ค่อนข้างจะนุ่มนะครับแล้วก็เงียบด้วยเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกัน นี่ โอ้โห สุดยอด มีทั้งวัดรอบนะครับ บอกความเร็ว เกน้ำมันนะครับโอ้โหต่างๆนานาเพียบนะครับเกไมนี่สุดยอด ออกแบบมาเพื่อ ขาซิ่งจริงๆรถคันนี้ นะครับในรถเราก็ติด roll bar กันกระแทกนะครับเพื่อความปลอดภัยเวลารถคว่ำมา ดูซิ test ความเร็วกันดูหน่อยละกัน burn นะครับเราจะต้อง burn เล็กน้อยนี่ เอาเลยครับ หนึ่ง สอง จัดไป โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผิดทางคุณผู้ชม <laughs> โอ้โห ทางอยู่นี่ แม่ ขับขึ้นเกาะกลางซะงั้นไม่เอาไม่เอา fail นะครับเมื่อกี้ fail เดี๋ยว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  โอเค จัดไปนะครับตรงนี้ เดี๋ยวดูการออกตัวนะครับ การออกตัวของรถคันนี้ค่อนข้างจะ ฟรีเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองไม่ burn ดู ออกตัวกันแบบตรงๆแบบนี้เลยจัดไปนะครับ โอ้โห มีฟรีเล็กน้อย ต้องรอให้รอบมันถึงก่อนนะครับถึงจะใส่เป็นเกียร์สองได้ โอ้ ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับ ค่อนข้างจะโอเค เหมาะสำหรับขับชิลๆนะครับ กับพวกเพื่อนฝูง Family ครอบครัว อะไรประมาณนี้ เอาโหจัดไป <laughs> ไฟแตกแม่ เอาเลยครับเดี๋ยวเรามาขับกันแบบ First Person กันดู พอเปลี่ยนมาอยู่ในห้องเครื่องแล้วนี่ค่อนข้างจะ เงียบเหมือนกัน ไม่ดังมากนะครับเสียงนุ่มใช้ได้เลย เอาเลยครับตอนนี้ จะหนึ่งร้อยยี่สิบแล้ว แต่ละคันที่ผมขับนี่ก็ ขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบกันทุกคันเลยนะครับ โอเคแหม รถนี่ ยับเยิน <laughs> แหม ล้อหลังนี่เบี้ยวแล้ว เบี้ยวกันเลยทีเดียว ไปครับเดี๋ยวเราเอา รถไปซ่อมกันก่อนแล้วกัน แล้วเราก็จะขับไปป่วนเมืองกันโอเค เอาเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ขับมาอยู่แถวแถวค่ายทหารนะครับเดี๋ยวผมจะลองขับไปป่วนในค่ายทหารดู เพราะว่า มีเพื่อนๆนะครับขอเข้ามาบอกว่าให้ป่วนค่ายทหารให้ดูหน่อยนะ จัดให้นะครับเดี๋ยวจัดให้ ด้วยรถ แลมโบกินี่ ความเร็วขนาดนี้น่าจะโอเคนะครับในการกระโดดเข้าไปในค่ายทหาร ได้หรือเปล่าเราจะมาลุยกันแบบ รถบ้านๆนะฮะ แลมโบกินี่ นี่ไม่มีเกราะป้องกันอะไรเลย เอาเลยครับมา จัดไปโอเคตั้งลำครับตั้งลำ เปลี่ยนเป็น sticky bomb มา <laughs> โอ้โห ขับป่วนขับป่วนจังหวะนี้ต้องขับป่วน เดี๋ยวแถวไหนมีเครื่องบินให้ระเบิดทิ้งไหม อ๋อตรงนี้ตรงนี้ จัดไปนี่ระเบิดไปสิระเบิดไปสิ ระเบิดไป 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 นี่ <laughs> สะใจ สะใจ ไปแล้วครับไปแล้วตรงนี้ นี่ มีอยู่หนึ่งมีอยู่หนึ่งระเบิดทิ้งโอเค บึ้ม เรียบร้อยครับเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถถังมารถถังมาโอ้โห เรียบร้อย เลี้ยวออกไม่ทันแม่ รถระเบิดซะงั้น เดี๋ยวนะ เราโทรเคมก่อน โทรเคมนี่ เสียตังค์ไหม เราโดนยิงนะครับไม่น่าจะ เสียโอเค
Morse Mutual Insurance, how can we help you?
จัดไป แล้วก็
I'll look into it.
เรียกรถมาเรียกรถมา มา จงมารับข้าซะดีๆ เจ้าแลมโบกินี่สีแดงแรงฤทธิ์จอดอยู่ไหน ไปดีกว่านะครับค่ายทหารนี่อันตรายเหลือเกิน ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์ด้วยรถแบบนี้ เจอรถถังยิงก็ระเบิดเรียบร้อย ถ้าจะให้ดีนี่เราจะต้องเอา Insurgent มานะครับ <laughs> เอาไว้ part ต่อไปแล้วกันเดี๋ยวจะมาแต่งให้ดูนะครับสำหรับ Insurgent แล้วก็จะเอามา บุกค่ายทหาร สถานีตำรวจกัน สำหรับ part นี้ก็ต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้มาสนุกกันใหม่ใน part หน้า part หน้าจะแต่งรถอะไรหรือว่าจะเป็น Last Team Standing ด่านไหนก็ติดตามกันด้วยนะครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ